รายละเอียดสินค้าชื่อยี่ห้อ เฟอร์สันจำนวนชิ้น หนึ่ง ชิ้นประโยชน์ มอยเจอไรเซอร์ประโยชน์ ให้ความชุ่มชื่นประโยชน์ มีคุณค่าทางโภชนาการประเภท ลิปกลอสปริมาณสุทธิ ยี่สิบ กรัม ส่วนผสม ลิปกลอสปริมาณ หนึ่ง ชิ้นขนาด ขนาดเต็มรายละเอียดริมฝีปากอวบอิ่มทันทีเก็บไว้นานกว่า หก ชั่วโมงกันน้ำกันเหงื่อใช้ครั้งแรกปากอวบอิ่มโดยรวมมีความวาวใสมีความวาวสะท้อนแสงและมีความชื้นสูงมากให้ความชุ่มชื่นแก่ริมฝีปากที่แตกเป็นขุย ปรับปรุงปัญหาการลอกของริมฝีปากและความแห้งกร้าน คำแนะนำก่อนลงสีใช้เป็นเบสเมคอัพลงสีนุ่มขึ้นสีปากหรือใช้ทาลิปสติกเพื่อให้มันเงาและอวบอิ่ม สำหรับ lip care ขั้นรุนแรงใช้คนเดียวรักษาวันละ สิบห้า วันทุก เช้าก่อนแต่งหน้าหรือข้ามคืนปริมาณสุทธิสามมิลลิลิตรอายุการเก็บรักษา สาม ปีส่วนผสมจากธรรมชาติที่ปลอดภัยที่สุดตามที่แสดงในรายการรวมด้วย สินค้ารวม หนึ่ง เอ็กซ์ ลิปกลอสหมายเหตุ ผลแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลเนื่องจากการปรับสีและแสงของหน้าจอมอนิเตอร์อาจทำให้สีของสินค้าจริงแตกต่างจากรูปเพียงเล็กน้อย การวัดขนาดอาจมีข้อผิดพลาด ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร เนื่องจากวัดด้วยตนเองซึ่งไม่ใช่ปัญหาด้านคุณภาพขอขอบคุณสำหรับความเข้าใจของคุณ